อีเวนต์เล็กๆน้อยๆประจำวันนะครับ ค่ำทุกวัน เช้าครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ถ้ำผาไทนะครับผม วันนี้ด้วยความที่เรามาค่ำมากเราไม่ได้กางเต็นท์นะครับ เราได้พักบ้านพักของอุทยานอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ เดี๋ยวจะมีภาพของบ้านให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ที่พักเป็นไงบ้างคะเมื่อคืน
ที่พักถือว่าสะดวกสบายดีนะครับ แล้วก็ บ้านหลังนี้น่าจะเป็นก็คือใช้พักอยู่เนาะ มันก็เลยมีอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องนอนเตียงเตรียมพร้อมหมดเลย มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย นะ ห้องห้องน้ำเนี่ย มีหนึ่งเป็นแบ่งเป็นห้องสุขาหนึ่งห้องแล้วก็ห้องอาบน้ำหนึ่งห้องนะครับ มีอย่างละห้องไม่ต้องแย่งกันอาบน้ำด้วยอีกคนจะใช้ห้องน้ำก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีซิงค์สำหรับล้างหน้าแปรงฟันอยู่หน้าห้องน้ำอีกทีนึง รวมถึงข้างนอกนี้ก็จะมีซิงค์สำหรับล้างจานล้างอะไรให้เรียบร้อย มีเก้าอี้นั่งเยอะแยะเหลือเฟือ ทั้งในบ้านด้วยทั้งนอกบ้านด้วย
เดี๋ยว
ก็ถือว่าบรรยากาศโอเคนะครับ ถ้าใครผ่านมาทางนี้มันเป็น อุทยานแห่งชาติที่อยู่ติดถนนเลย เนาะ ติดถนนเลี้ยวเข้ามาแค่แบบ สามร้อยเมตรเองมั้งก็ได้พักเลยนะครับ ถ้าใครจะสะดวกแคมป์กางเต็นท์ก็ได้ ใครมาค่ำไม่อยากกางเต็นท์ก็บ้านพักก็มีหลายหลังนะครับ เท่าที่เห็นอยู่ตรงโซนนี้ก็มีทั้งหมด ห้าหลัง นะครับ หลังสุดท้ายนู่นเลยไกลๆนู่นเป็นหลังเดี่ยวใหญ่ๆ น่าจะสี่ห้องนอน เพราะมันมีประตูกลางประตูเดียวนะครับ
ตอนนี้อาจยังไม่ค่อยเรียบร้อย
อืมตอนนี้ยังอยู่ในช่วงปรับปรุงแล้วก็ยังเขาเรียกอะไร ยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะนะครับผมถ้าใครสนใจจะมา เข้าพักให้ติดต่อที่ เจ้าหน้าที่โดยตรงเลยนะครับผมเข้ามาเข้ามาเหมือน walk in เข้ามาเลยแหละนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจเรื่องการผ่านเว็บไซต์เราไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะเรามาก็ walk in เข้ามานะครับ อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทเนี่ยเขาบอกว่าถ้ำผาไทอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ ในอุทยานนะครับ เป็นถ้ำที่เขาเรียกว่า คาดว่าน่าจะเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเขามีการพบขี้เถ้าภูเขาไฟอายุตั้ง <coughs> สิบห้า ล้านปีเนี่ยโหสิบห้า ล้านปี นั่นหมายความว่าเมื่อ สิบห้า ล้านปีที่แล้วเนี่ย ส่วนเนี้ย อยู่เหนือน้ำเนาะ หรือมาอยู่ใต้น้ำ แต่ว่า สิบห้า ล้านปีแล้วเก่ามากอะ่ะ ยังไม่มีถ้ำไหนในประเทศไทยที่มี ที่มีอายุมากเท่าถ้ำนี้มาก่อนนะครับผม ข้างในเป็นยังไงบ้างผมเองก็ไม่เคยไป แต่ว่าเท่าที่ดูข้อมูลแล้วเนี่ย เป็นถ้ำที่เคยมีพระธุดงค์มาจำพรรษานะครับ ก็จะมี พระมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจ จะมาถึงแล้วพอมีเวลาจะแวะเดินเข้าไปก็
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today.
พามาชมบ้านพักนิดนึงนะครับผม ก็จากบริเวณจอดรถซึ่งเป็นไหลทางอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามของบ้านนะครับ ข้ามถนนมาประมาณสัก ยี่สิบ เมตร ก็ถึงตัวบ้านแล้วนะครับผม เป็นบ้านรูปแบบของกรมอุทยานนะครับผม คล้ายๆห้องน้ำนะที่มันจะเป็นเหมือนขอนไม้นะครับ อาคารแบบ สามห้องนอนนะครับ บ้านบ้าน แบบสามห้องนอนนะครับ เข้ามาข้างในก็จะเป็น ห้องโถงนะครับสำหรับรับประทานอาหารมีโต๊ะยาวมีเก้าอี้พร้อมให้วางนั่งได้ถึง หูสิบ สิบสองคนนะครับสิบสองคนแล้วก็มีห้องนอนหนึ่งห้อง สองห้องสามห้องนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันนะครับ เป็นห้องนอนมีเตียงขนาด king size นะครับ นอนได้สองคน แล้วก็มี เครื่องนอนสำหรับ extra ได้อีกหนึ่งคนนะครับผมมีปลั๊กแสงสว่างที่แขวนผ้าเรียบร้อยนะครับผมผ้าม่าน เอ่อหน้าต่างเดี๋ยวดูก่อน เป็นมุ้งนะครับ แล้วก็บานเกล็ดนะครับ ไม่มีเหล็กดัดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีกห้องหนึ่งนะ แต่ละห้องเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เหมือนกันกับห้องแรกครับผม เป็นที่นอนขนาด king size นะครับ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่ง นะครับ จึ๊บ ตรงนี้นะมุมมองจากหน้าต่างลงไปก็เป็น ภายในอุทยานนะครับ มีบ่อน้ำเล็กๆนะครับ ไม่มีมุ้งลวดเหมือนกันเอ้ยไม่มีเหล็กดัดเหมือนกันนะครับ เป็นหน้าต่างแล้วก็เป็นมุ้งลวดเลยนะครับ มีปลั๊กหนึ่งปลั๊ก เออก็ถือว่า ใช้งานได้ดีนะครับผมลองมาดูอีกห้องหนึ่งที่อยู่ด้านหน้านะครับ ห้องนี้จะเป็น ติดถนนนะครับ ห้องนี้มีเตียง นะครับ น่าจะ queen size มั้งเมตรห้าสิบนะครับ แสงสว่างมีให้นะครับหนึ่งหลอดนะครับกลางคืนก็สว่างดีครับผมทดลองดูแล้วแล้วก็ไฟถนนก็มีส่องเข้ามาบ้างนะครับ ก็ไม่มืดเท่าไหร่นะครับ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวทีนี้มาดูห้องอันนี้ห้องสุขานะครับ ก็จะมี โถฉี่นะครับ แล้วก็ส้วมแบบนั่งยองนะครับผม มี ถังน้ำให้มีสายชำระนะครับผมเรียบร้อย แสงสว่างใช้งานได้ดีครับ โอเค ทีนี้ก็จะมาดูห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีเบรกเกอร์อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ข้างในนะครับ ขนาดห้องน้ำค่อนข้างกว้างมากนะครับ น่าจะประมาณสองเมตรคูณสองเมตร นะครับ มีกระจกอยู่ข้างใน แต่งตัวข้างในห้องน้ำได้ เปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะครับ เท่าที่ผมได้ทดลอง นอนมาหนึ่งคืนนะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้ดีสะดวกสบายนะครับ มีทีวีนะครับ ต่อดูได้แต่ว่าสัญญาณภาพอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นทีวีแบบ ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นสมาร์ททีวีนะ ถ้าใครมีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi แชร์ให้ทีวีสามารถกดดูออนไลน์ได้นะครับ พวก YouTube YouTube สามารถดูได้ นะครับผม แล้วก็ด้านหน้าห้องก็จะมีโต๊ะกลางนะครับ ใช้นั่ง ถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่ เช่าทั้งสองหลัง ก็อยู่กันได้หูหกห้องนอนนะครับ คูณเข้าไปเลยครับ หลังนึงเนี่ยอยู่ได้ห้องละสามคนนะนะ ถ้ารวม extra ด้วยก็หลังละเก้าคน นะครับ ถ้าปกติก็หลังละหกคนน่าจะโอเคนะครับ สองหลังถ้ามาสักสิบกว่าคนเนี่ยได้สองหลังไปเลยนะครับ แต่ถ้าทำมาหกเจ็ดคน ก็อยู่หนึ่งหลังจนถึงไม่เกินสิบคนนะครับ ได้หนึ่งหลังนะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยต้องสอบถามเจ้าหน้าที่เองนะครับ เพราะว่ายังไม่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยว ข้อมูลตรงนี้ผมคงฝากไว้เท่านี้ก่อน เพราะว่า เราต้องเดินทางกันต่อแล้วนะครับผม อ้อลืมบอกไป ทั้งสองหลังเนี่ยนะครับ จะมีระเบียง ระเบียงให้นะครับที่เราใช้นั่งรับประทานอาหารกันเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มุมมองก็สวยดี มองเข้าไปด้านในก็จะเห็นนู่นนะครับ ที่ทำการอุทยานแล้วก็ เข้าใจว่าตรงนู้นจะเป็นลานกางเต็นท์นะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I
มาจากบ้านพักที่เราพักตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เลี้ยวลงมาตามถนนซึ่งไม่ไกลมากครับ จากบ้านพักที่เราพักเมื่อคืนก็ประมาณสัก สองร้อย เมตร เข้ามาตามถนนนี้ถนนค่อนข้างแคบนะครับ น่าจะเหมือนวันเวย์นะ วนเป็นวงกลมนะครับ ก็มายืนอยู่ตรงทางขึ้นของทางถ้ำผาไทนะครับ ซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้พวกเราเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับผม ทางขึ้นขึ้นไปข้างบนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่ามันประมาณ สามร้อย กว่าขั้นนะครับ แล้วก็ลงเข้าไปในถ้ำอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงภายในถ้ำนะครับ ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ แต่ว่ารวมเวลาไปกลับแล้วเนี่ยก็ตีซะว่าประมาณชั่วโมงนึงนะครับ ก็เลยเวลาเราไม่พอนะครับ อาจจะไม่ได้พาเพื่อนๆขึ้นไปในครั้งนี้นะครับ ก็เลยให้เพื่อนๆมาชมบรรยากาศของภายในแล้วก็ลานกางเต็นท์นะครับ ลานกางเต็นท์จะอยู่ตรงหน้าที่ทำการอุทยานซึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นหลังคาเขียวๆชั้นเดียวตรงนั้นนะครับผม แล้วก็ฝั่งซ้ายที่เป็น หลังคาสูงๆนี่เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นอาคารที่เป็นห้องน้ำ คุณตากล้องตามมาทางนี้นิดนึงนะ ร่มรื่นดีเนาะ แดดส่องผ่านต้นไม้สวยดีนะครับ
สงบมาก
สวยดีดู สงบเรียบร้อยมาก พอเดินมาตรงนี้เราจะมองเห็น ส่วนที่เป็นเหมือน สามเหลี่ยมด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็คือสามารถอนุญาตให้กางเต็นท์ได้นะครับ ใต้ต้นไม้ร่มเงาดี กางได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าพื้นที่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ แล้วมันก็ยังไม่ค่อย เขาเรียกอะไรนะ มันไม่ได้ถูกปรับให้เรียบ มันเหมือนเป็นลานหญ้าธรรมดานะครับ
เหมือนจะเอาของลงไป drop ได้นะคะ
สามารถเอาของเข้าไป drop ได้ เพราะว่ามีร่องรอยการ นำรถเข้าไปนะครับ สามารถจอดรถ อ่า น่าจริงๆคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คงจอดข้างลานได้เลยเนาะ เพราะจะมีป้ายว่าจอดรถอยู่ตรงฝั่งนู้น ตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ห้องน้ำมีสองจุดใกล้ๆกัน ใกล้ห้องน้ำตรงนี้ติดกับลานเลยนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าด้านหน้าตรงหลังป้อมยามเนี่ย ตรง ตรงหลังป้อมยามเข้ามาสักนิดนึงทางซ้ายมือก็จะสามารถกางเต็นท์ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าจะสะดวกเนี่ยมาตรงนี้ห้องน้ำจะดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราเดินทะลุไปห้องน้ำเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ลานหญ้าที่เขามี เป็นหินกรวดนะครับ ปนอยู่กับดินเหนียว เหนียวเหนียวใต้ต้นไม้เนี่ย ติดรองเท้าดีนักแล นี่คือร่องรอยของล้อรถนะ นี่สามารถถอยรถเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ แสดงว่าเคยมีคนมากางเต็นท์ตรงนี้แล้วก็ drop ของลงตรงนี้ได้เลยนะครับผม ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆเองระยะก็สักสามสิบเมตรเนาะ ไม่ไกลมาก มีความชื้นดินชื้นๆหน่อยนะครับ พื้นที่ค่อนข้างลาดเอียง เลือกทำเลกลางได้ดี ตรงนู้นที่เห็นไกลๆนู่นคืออาคารร้านค้าสวัสดิการนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ แต่ในช่วงเทศกาลเนี่ยจะมีอาหารด้วย ถ้าเป็นนอกช่วงเทศกาลเนี่ยอาจจะมีไม่มีบริการอาหารนะครับ แต่ว่าจะยังคงมีขนมขบเคี้ยวน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยพอมี แล้วก็มีเหมือนขายของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะเสื้อยงเสื้อยืดนะครับ เท่าที่มองเห็นนะครับ
อยากได้
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันตรงร้านค้าด้วยนะครับ โดยรวมโครงสร้างของอาคารและรูปแบบการจัดผังเนี่ย พร้อมสำหรับรับรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ แต่ตัวบ้านพักกำลังปรับปรุงเนาะ ถนนถนนทุกอย่างดีหมดแล้วนะครับ ผมว่าอีกไม่นาน ที่นี่น่าจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับผม นี่ก็ลานจอดรถอยู่ติดกับห้องน้ำเลย ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะครับ เป็นเอมม่า <laughs> ใช่ไหม ฟินสโตนน่าจะอยู่ด้านนู้น อันนี้ห้องน้ำหญิงให้คุณตากล้องพาเข้าไปนะครับ
โอ้โหมี
เป็นมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการด้วยนะครับ เพราะว่ามีทางลาดที่จะให้ผู้พิการเข้าไปนะครับ
งั้นเดี๋ยวตามไปดูห้องน้ำหญิงก่อนนะคะ
เดี๋ยวตามดูกับคุณตากล้องเลยนะครับ
ตรงส่วนนี้ก็คือให้เปลี่ยนรองเท้า
ครับ
มีอ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำสะอาดค่ะ ไม่ใช่สะอาดธรรมดาค่ะ สะอาดมาก สะอาดมาก มีเป็นชักโครกนะคะ ชักโครกอยู่สามห้อง แล้วก็มีนั่งยองอยู่หนึ่ง สองห้อง แล้วก็มีห้องอาบน้ำอยู่หนึ่งห้อง เดี๋ยวไปดูห้องน้ำชายกันต่อค่ะ
เราไปดูห้องน้ำชายกันนะครับผม ห้องน้ำชาย อยู่ติดกับห้องน้ำหญิงเป็นอาคารเดียวกันแบ่งเป็นสองส่วนนะครับผม ห้องน้ำชายจะมีห้องน้ำผู้พิการอยู่ในห้องน้ำผู้ชายด้วยนะครับผม
แต่ของผู้หญิงจะไม่มีนะคะ ห้องน้ำผู้พิการจะอยู่ตรงนี้
โอ้เรียบร้อยสวยงามมี
โอ้
รองเท้าให้เปลี่ยนนะครับผม
ทำดีมากค่ะ
ทางลาดไม่มีสะดุดนะ ผู้พิการมารถเข็นจากลานจอดรถซึ่งอยู่ติดกับห้องน้ำเลยนะลานจอดรถคือข้างๆนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้เลยหลังพุ่มไม้นี่
อืม
แล้วก็เดินเข้ามาไม่ใช่เดินก็สามารถมีรถเข็นวีลแชร์ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ คนท้องก็ได้เดินสะดวก
อ่าผู้สูงอายุที่เดินไม่ถนัดก็เข้าตรงนี้ได้เลย
ครับ ถ้าเข้ามาก็มีราวจับอย่างดี ประตูกว้างไม่มีเนินสะดุดนะครับ
ห้อง
รวมถึงในนี้ก็ยังทำเป็นทางลาดเผื่อสำรองไว้อีกต่างหากถ้ากรณีที่แบบต้องมีรถเข็นของเข้ามา ห้องอาบน้ำค่อนข้างกว้างแล้วก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับผมมีห้องอาบน้ำหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็มีสุขา สี่ห้องแบ่งเป็นแบบนั่งยองๆสองแล้วก็เป็นชักโครกสองมีสายชำระอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะครับเยี่ยมมากถือว่าใช้งานได้ดีแสงสว่างก็คงจะมีครบถ้วนหมดเลยตามตามที่แจ้งไว้ในนี้มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะใครมาก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าโถฉี่ของผู้ชายจะอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งเป็นปกติมันก็เลยผู้ชายก็เลยมีจำนวนห้องสุขาได้น้อยกว่าผู้หญิงนะเพราะผู้หญิงเขา
ก็เลยทำเป็นส่วน
ไม่โถฉี่แบบผู้ชายไม่ได้ก็เลยนำห้องน้ำของคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุหรือคนที่เขาไม่สะดวกเข้าห้องน้ำปกติก็ใช้งานได้ดีเดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อนนะ
ค่ะ ห้องน้ำสะอาดค่ะ
สะอาดดีมาก
ขอขอปรบมือให้ห้องน้ำดี
มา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  เยี่ยมเยี่ยมขาดแต่น้ำอุ่น
ค่ะ
<laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับถนนยาวทะลุไปนู่นขับเข้าไปในนั้นยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาเข้าไปตรงไหนนะถ้าจะขยายลานต่อไปมั้งกำลังเตรียมพื้นที่นะเพราะถนนวนได้หมดรอบเลยนะครับ
นี่คือลานจอดรถที่ว่า
นี่คือลานจอดรถข้างบนมีป้ายด้วยเหมือนจะทำให้เป็นลานอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะปรับปรุงลานกางเต็นท์เพิ่มเติมก็ได้นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนี่ก็คือร้านค้าสวัสดิการนะครับวันนี้มีอาหารขายเพราะว่าอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับมีคนมาเทศกาลอืมตรงนี้มีเหมือนธารน้ำที่จะลงมาจากภูเขานะแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งนะครับอาจจะน้ำนิดน้อยถ้าตอนมีหน้าน้ำหน้าฝนคงจะบึ้มบึ้มเป็นอาคารสร้างใหม่นะใช่แล้วข้างบนเป็นลานกางเต็นท์ลานจอดรถ <laughs> ไม่ใช่ลานกางเต็นท์เห็นคำว่าลานอย่างเดียวเหมาเอาหมดว่าเป็นลานกางเต็นท์นะจิตใจฝักใฝ่มากก็เป็นลานจอดรถด้านหลังของอาคารสำนักงานแล้วก็ร้านค้าสวัสดิการนะครับนี่คือด้านหลังของอาคารสำนักงานอยู่ใกล้กันไปหมดนะครับพื้นที่ไม่ใหญ่มากเล็กๆถ้ามาแคมป์ที่นี่ก็ทุกอย่างมันใกล้กันไปหมด <laughs> เดินนิดเดียวนะต่างจากลานกางเต็นท์อื่นๆเหมาะมากเหมาะมากนะครับเดินมาอีกสักนิดนึงก็ถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนาะเราเดินไปดูกันมีตู้ไปรษณีย์ด้วยนะรหัสไปรษณีย์ห้าสองหนึ่งหนึ่งศูนย์เดี๋ยวมาหย่อนได้ก็ตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับก็มีอะไรก็มาติดต่อตรงนี้เนาะใช้งานได้ดีนะครับเดินไปเดินมาแหนขึ้นไปดูอันนี้โซนห้องน้ำด้านบนแอบปลาม่วนใจเดี๋ยวเราขึ้นไปดูซิ
<unintelligible>
ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกฝั่งนึงนะอันนี้ของเป็นห้องน้ำของฟลินสโตน
หอมอ่ะ
กรุณาเปลี่ยนรองเท้าก่อน
แล้วนำเข้าไปเลยค่ะ
ครับ
นะคะ
โอเคครับตรงนี้ก็คือห้องน้ำอีกโซนหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างที่ทำการนะครับค่อนข้างกว้างนะครับมีอ่างล้างมือสี่อ่างนะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับห้องสุขาหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เป็นโถฉี่อยู่ภายในนะครับผมตรงนี้ จริงๆสามารถใช้อาบน้ำได้นะครับ มีฝักบัวด้วยนะครับผม ก็ ถ้านับรวมก็เป็นสุขาและห้องอาบน้ำทั้งหมด ห้า ห้องนะครับ ใช้ร่วมงานร่วมกันนะครับ ดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อยหอมหอม เจ้าหน้าที่ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ห้องน้ำหญิงก่อนค่ะ
เลยค่ะ
ห้องน้ำสะสะอาดอะ กลิ่นดีเนาะ
สะอาดใช่กลิ่นดี สะอาดกลิ่นดี
เออแบบมันกลิ่นดีมันไม่เหมือนกับทุกที่อะ แต่มีความลื่นของกระเบื้องนิดหน่อย
ป้าเขาเพิ่งล้าง
โอ้
ก็ พาเพื่อนๆเดินดูเก็บรายละเอียดจนสักพักใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อ ก็เลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆสำหรับลานกางเต็นท์แห่งนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทนะครับ อยู่บนเส้นทางถนนเชื่อมระหว่างจังหวัดลำปางกับจังหวัดพะเยานะครับผม ติดถนนเลยนะครับ คือทางเข้าอุทยานติดถนนเลยแล้วเข้ามาภายในถึงลานกางเต็นท์เนี่ยประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ลานกางเต็นท์ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ กางได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เต็นท์นะครับผมมีเป็นสองส่วน ส่วนด้านหน้าอยู่หลังหลังป้อมยามใกล้ๆป้อมยามนะครับ แล้วก็ลึกเข้ามาข้างในตรงหน้าที่ทำการอุทยานก็อีกลานหนึ่งนะครับ มีทั้งหมดสองลาน ห้องน้ำดีแบ่งเป็นสองส่วนสะอาดสะอ้านเจ้าหน้าที่ดูแลดีนะครับ อัธยาศัยดีมากเท่าที่คุยนะครับผม บรรยากาศลานกางเต็นท์ภายในเนี่ยจะอยู่ใต้ร่มไม้ทั้งหมดร่มเงาเย็นทั้งวันนะครับ แล้วก็ ใกล้เคียงเนี่ยก็คือทางขึ้นถ้ำ ถ้ำผาไท ข้อมูลของถ้ำผาไทก็เป็นถ้ำที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเท่าที่ค้นหาข้อมูลได้นะครับผมถ้าใครมีโอกาส ลองมาเที่ยวดูนะครับณตรงนี้นะครับเป็นที่ทำการอุทยานที่เขาเรียกว่ายังไม่เปิดเป็นทางการอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ถามจากเจ้าหน้าที่ที่ป้อมนะครับผมแต่ถ้าใครเข้ามาก็มีเจ้าหน้าที่ทุกอย่างดูแลพร้อมหมดแล้วจริงๆนะผมถือว่าพร้อมแล้วนะครับเข้ามาใช้งานได้ดีสำหรับใครที่ต้องการที่มาจากสถานที่ที่จังหวัดห่างๆแล้วอยากจะขึ้นเหนือนะครับ เหมาะมากที่จะเป็นจุดแวะพักก่อนที่จะขึ้นเหนือไปยาวๆเพื่อที่จะได้ไป ใช้เวลาในภาคเหนือตอนบนเชียงรายเชียงใหม่หรือดอยทั้งหลายที่อยู่จังหวัดเชียงรายเนี่ยมาพักที่นี่ก่อนแล้วจะได้ขึ้นแต่เช้าดีกว่าอัดขึ้นไปยาวๆข้างบนแล้วก็ถ้าใครเดินทางกลับจาก ภาคเหนือตอนบนนะครับลงมาเนี่ยผ่านทางเนี้ยก็ถือว่าเป็นจุดแวะพักที่ดีที่ไม่ต้องขับรถจนเหนื่อยนักนะครับก็พักก่อนแล้วก็เดินทางอีกประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก็จะถึงกรุงเทพได้สบายเลยนะครับ ขับรถ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก็เอาเรื่องอยู่นะเนาะแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่เราจะขับยาวๆจากเชียงรายกรุงเทพเลยนะครับถือว่าแต่ถ้าใครอย่างผมอะที่จำเป็นต้องพักก็คือผมออกจากเชียงรายเนี่ยสี่โมงเย็นแล้วนะครับผมก็เลยเลือกที่นี่เป็นจุดแวะพักซึ่ง บอกได้เลยว่าก็ถือว่าประทับใจอยู่นะครับ เดินทางใกล้สะดวกสบายแล้วก็ก็ต้องฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติม ถ้าใครสงสัยสอบถามคอมเมนต์มาได้ ผมจะพยายามหาข้อมูลเพิ่มมาให้ หรือใครที่เพื่อนที่ฟังอยู่ มีข้อมูลมากกว่าที่ผมเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ได้
เป็นข้อมูล
ได้เก็บเป็นข้อมูลมานำเที่ยวที่นี่นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราคงต้องลาตรงนี้ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกับสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติผาถ้ำผาไทอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ